เราจะเรียนรู้อะไรสำหรับบ้านเพื่อนที่เราจะสัมผัสบ้านคนนั้นได้ เหมือนพระเยซู เหมือนพระคัมภีร์สดุดีนี้ บุคคลที่เราเข้าไปในบ้านของคนนะคะ ข้าพเจ้าเคยบอกเด็กๆ เด็กๆคะถ้าเราเข้ามาบ้านคนอื่นเราจะสังเกตอะไร พี่น้องคะอยากจะแนะนำนะคะ ถ้าเราไปบ้านผู้อื่น เราต้องรู้จักว่าคนนั้นเขามีนิสัยอะไร และเขาเป็นคนลักษณะแบบไหน ที่เราจะเข้าหาเขาได้ เขาชอบแบบไหน ก็คือเราจะสัมผัสรัก สัมผัสรัก คนเราชอบสัมผัสนะคะข้าพเจ้านี่สัมผัสรักนะ ชอบนะคะ สัมผัสรักของแต่ละคนนะคะ ภาษารัก ภาษารักนะ ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราจะเข้าบ้านของคนอื่น เราจะเรียนรู้อะไรกับเจ้าของบ้าน เราเป็นลูกของพระเจ้า เราจะเรียนรู้อะไรกับพระเยซูที่จะเข้าบ้านพระเยซูใช่ไหม ที่เราจะมาเป็นลูกของพระเจ้าจะเรียนรู้ยังไง พระเยซูทำยังไง เราจะเรียนแบบท่าน ที่เราจะรู้จักพระเยซูมากขึ้น พระเยซูบอกอะไร พระเยซูบอกว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เราทำไหม ทำแบบไหน ทำเต็มร้อยไหม ขี้เหนียวไหม การให้เป็นยังไง เป็นแบบไหน ให้อะไรบ้างสำหรับคนอื่น ให้ยังไงบ้างสำหรับคนนั้น พระเยซูบอกให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง ถ้าเรารักตัวเองเราต้องกินอาหารใช่ไหม ต้องกินอาหาร ถ้ากินแล้ว กินเต็มเต็มท้องปุ่งแล้วเคยแบ่งให้ผู้อื่นไหม พระเยซูบอกให้รักเพื่อนบ้านใช่ไหม ก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อวานนี้เราก็ได้รักเพื่อนบ้านอาจารย์ประยนต์ก็ไปเนาะก็แบ่งปันสำหรับขนมให้กับเด็กๆเนาะ อย่างนี้ก็คืออยากจะแนะนำอยากจะแบ่งปันสิ่งหนึ่งที่ถ้าเรารู้จักพระเจ้า ถ้าเราอยู่กับพระเจ้า เราต้องเรียนรู้กับพระเจ้าให้มากขึ้น มากขึ้นว่าพระองค์ทำอะไรบ้างแต่ละวันแต่ละวัน ตื่นเช้าขึ้นมาเรียนรู้ฟัง เปิดดูว่าโอ้วันนี้พระเจ้าทำอะไร เปิดดูว่าวันนี้พระเจ้าบอกอะไรกับเรา อันนี้คือเรารักพระเจ้า แล้วเราจะเรียนรู้ท่าน สมมุติว่าเราไปบ้านคนอื่น ตื่นขึ้นสายๆว่าสั่งหัวมันต่อได้มันเฮ็ดเองหรอกตีไปตีไป อย่างนี้ไม่ใช่นะ พี่น้องถ้าเราไปบ้านคนอื่นเราตื่นขึ้นมาเราต้องเก็บที่นอนให้สะอาด แล้วก็ต้องช่วยเหลือ แล้วก็บ้านเขาสะอาดไหมเราต้องช่วยกวาดบ้านเช็ดถูเหมือนกันกับบ้านพระเยซู ถ้าเรารู้จักพระเยซู เราจะต้องเข้าหาพระเยซูให้สนิท แล้วเข้าใกล้ให้สนิทมากขึ้น เหมือนนาธานาเอลที่เราฟังนี้ นาธานาเอลเขารู้เลยนะว่าเมื่อพระเยซูพูดถึงว่าเรารู้จักเจ้าที่ต้นมะเดื่อ เขาโอ้พระเยซูรับบีเขาดีใจมาก เพราะว่าเขาติดตามไง เขาถึงรู้ เขาติดตามพระเยซูตลอด เขาถึงรู้ว่านั่นคือพระเยซู ถ้าหากว่า เราไม่ติดตามพระเยซูเมื่อ เสียงพระเยซูเบามากนะพี่น้องเบาจริงๆบางครั้งแทบจะไม่ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆอยู่ในหูถ้าเราไม่ตั้งใจฟังเราจะไม่ได้ยินเลยนะถ้าเรามัวแต่เอาสิ่งอื่นเข้ามามันจะปิดกั้นเลยนะปิดกั้นเสียงพระเยซูดังนั้นเราต้องเลียนแบบนาธานาเอลว่า เพราะว่านาธานาเอลไปโบสถ์แล้วฟังพระวจนะคำของพระเจ้าผ่านทางศาสนาจารย์เพราะว่า ศาสนาจารย์แต่ละคนก็จะรื้อฟื้นพระวจนะคำต่างๆในปฐมกาลอพยพได้พูดถึงบรรพบุรุษเก่าๆของพระเยซูแล้วก็นาธานาเอลก็จะฟัง <coughs> แล้วเขาก็รอคอยการกลับมาของพระเยซู เดี๋ยวนี้อีกไม่นานแล้วพระเยซูก็จะสิ้นพระชนม์ แล้วก็จะฟื้นขึ้นมาเป็นยังไงทำไมพระเยซูถึงจะสิ้นพระชนม์นะคะพี่น้องต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆตื่นเช้ามาเปิดพระคัมภีร์อ่านโอ้วันนี้พระเยซูไปเมืองโน่นเมืองนี่ไปทำอะไรเนาะเราจะได้รู้ดังนั้นถ้าพี่น้องท่านใดเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆเราต้องเข้าบ้านของพระเจ้าให้ได้แล้วเรียนรู้บ้านของพระองค์ว่าพระองค์ทำอะไรคล้ายๆกับเราไปบ้านผู้อื่นเหมือนกันถ้าวันหนึ่งแม่ขมัยไปบ้านอาจารย์ ละพิน แม่ขมัยต้องรู้ว่าอาจารย์ละพินชอบอะไรไหม ชอบให้ทำอะไรไหมเราต้องเรียนรู้ถ้าวันหนึ่งแม่ขมัยไปบ้านอาจารย์ประยวนแม่ขมัยต้องเรียนรู้ว่าบ้านเขาต้องการอะไรแม่ขมัยต้องทำแบบนั้น วันหนึ่งแม่ขมัยได้ไปนอนที่บ้านน้องสาว คุณต้อยตื่นเช้าขึ้นมาแม่ขมัยทำทุกอย่างช่วยเหลือทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าจะอวดเขานะเราช่วยเหลือเพื่อเราอยากจะได้ใจและอยากเรียนรู้ใจเขาด้วยเหมือนกับเราเรียนรู้ใจพระเยซู ถ้าเราหาตื่นเช้าขึ้นมาเปิดพระคัมภีร์ ดูพระเยซูก่อนนะว่าวันนี้พระเยซูทำอะไรเนาะพระเยซูไปไหนไปเมืองอะไรแบบนั้นแหละแล้ววันหนึ่งเราก็จะได้รู้ว่าพระเยซูมาถึงเราและเราก็จะได้รู้ว่าท้องฟ้าแหวกออก ถึงเวลานั้นท้องฟ้าแหวกออกแล้วเราจะได้รู้ว่าเหตุการณ์นั้นพระเยซู จะบอกเราอะไรจะรับเราแบบไหนเพราะว่าพระเจ้าให้เราเตรียมใจตลอดเวลานะคะพี่น้องโอเคในพระคัมภีร์สดุดี พี่น้องเปิดเห็นไหมคะเมื่อกี้แต่แม่ก็ไม่อ่านแล้วอ่านอีกนะคะสดุดีชอบมากเพราะว่าข้าแต่พระเจ้าข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงตรวจสอบ ข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์ เปิด เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบและพระองค์ทรงเข้าใจ ความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงตรวจตราวิถีและทรงการนอนและก็และของข้าพระองค์ และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ และข้าแต่พระยาเวห์แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์จะทรงทราบเสียหมดแล้ว พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง และวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนัก จนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง เห็นไหมคะ พระองค์เข้าใจเรามากขนาดไหน แม้แต่การนอนของเราพระองค์ก็รู้ แม้แต่ใจของเราคิดอะไร พระองค์คงรู้ทุกอย่าง แล้วเราล่ะ รู้จักพระเยซูมากขนาดไหนที่เราจะอยู่กับพระองค์ ที่เราจะเข้าบ้านของพระองค์ ฉะนั้นถ้าเราเข้าใกล้พระองค์เท่าไหร่ เรายิ่งจะมีความสุข แม้ว่าเราจะไม่มีกิน พี่น้องคะ 4 เดือน เดือนที่ 4 แล้วแม่คำไหมไม่ได้ไปขายของ ไม่ได้ไปหาเงินเลย เริ่มต้นจาก 500 โอ้ เงิน 500 บาทกินได้ตั้ง 4 เดือน อาเมนขอบคุณพระเจ้า ทำได้ไง ไม่เป็นไร อธิษฐานกับพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ตลอด เป็นยังไงพระเจ้าไม่เคยอด ดูสิ พระเจ้าไม่เคยอด งานเลี้ยงมีตลอด เริ่มจากที่หอพัก เริ่มจากที่คริสตจักร แล้วก็ไปบ้านคันลืม ต่อมาพี่น้อง เมื่อวันอาทิตย์ก่อนเพื่อน น้องสาวของพี่ต้อยก็ไปเลี้ยงอาหาร ปาดเนื้ออีกไว้ในตู้เย็น โอ้โห ขอบคุณพระเจ้า นี่คือการอัศจรรย์นะ พี่น้อง เงิน 500 กินได้ตั้ง 4 เดือน ขอบคุณพระเจ้า แม่คำไหมไม่มีเงินเดือนมากขนาดนั้น เพราะว่าเกษียณแล้ว ประหยัด ประหยัดมากๆ ค่าไฟ ขอบคุณพระเจ้า เดือนละ 800 ทำไมอยู่ได้ เพราะพระคุณไงคะ พระคุณของพระเจ้า ถ้าท่านพี่น้อง ถ้าเราเชื่อเหมือนธานานาเอลนะคะ เขาเชื่อว่าเขาจะได้เจอพระเยซู เขาก็เจอ พี่น้องคะ ถ้าวันหนึ่งและท้องฟ้าจะแหวกออก เราจะได้อยู่กับพระเจ้า แล้วเราจะได้เห็นพระสิริของพระเจ้า และก็จะเห็นงานสง่างามของพระเจ้า ตอนนี้แม่คำไหมฟังเสียงตอนเช้าพา ตอนเมื่อวานนี้ก็พาลูกๆอธิษฐาน ฝึกให้เขาอธิษฐาน แล้วก็พี่น้องคะ อย่าลืมนะคะ ที่เราจะอธิษฐานกับพระเจ้าตลอดเวลา อ่านพระคัมภีร์ แล้วก็ฟังพระคำของพระเจ้าผ่านทางผู้รับใช้ตลอดนะคะ ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอเชิญแม่ต้อย